สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาดูข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลโลก ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนรับชมข่าวสารอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารต่อไป ทีมชาติอิหร่านตัวแทนจากทวีปเอเชียอาจจะส่อโดนแบนจากฟุตบอลโลกที่กาตาร์ในปลายปีนี้ เซอร์เกย์พันกินตัวแทนสมาคมฟุตบอลยูเครนเรียกร้องให้ฟีฟ่าตัดสิทธิ์ทีมชาติอิหร่านออกจากฟุตบอลโลกที่กาตาร์ในปลายปีนี้ เนื่องจากอิหร่านได้สนับสนุนรัสเซียในการก่อสงครามกับยูเครน โดยสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน อิหร่านได้ส่งโดรนเกือบ 250 ลำไปช่วยรัสเซียทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก และอิหร่านยังมีปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชนเกี่ยวกับฟุตบอล เนื่องจากอิหร่านไม่ให้สตรีเข้าร่วมชมฟุตบอล จนเกิดการประท้วงลุกลามภายในประเทศ สำหรับทีมชาติอิหร่านได้ผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์เป็นทีมแรกของทวีปเอเชีย โดยทีมชาติอิหร่านอยู่กลุ่มเดียวกับอังกฤษ เวลส์และสหรัฐอเมริกา เซอร์เกย์พันกินได้ออกมาเรียกร้องให้ฟีฟ่าแบนทีมชาติอิหร่านและให้ทีมชาติยูเครนได้สิทธิ์เข้าร่วมฟุตบอลโลกที่กาตาร์แทน สำหรับทีมชาติยูเครนแพ้ให้กับทีมชาติเวลส์ในการเพลย์ออฟฟุตบอลโลกโซนยุโรปอดไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ อย่างไรก็ตามขึ้นอยู่กับฟีฟ่าจะตัดสินใจในเรื่องนี้ ก่อนหน้านี้ทีมชาติชิลีได้เรียกร้องให้ฟีฟ่าแบนทีมชาติเอกวาดอร์กรณีส่งนักเตะผิดกฎลงสนาม แต่ไม่เป็นผล สำหรับทีมชาติอิหร่านปัจจุบันอยู่อันดับที่ 20 ของโลกตามการจัดอันดับฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้ง ปัจจุบันทีมชาติอิหร่านมีนักเตะหลายรายไปค้าแข้งในทีมชั้นนำของยุโรป นำโดยกองหน้าอย่างเมดี้ ทาเรมี่ กองหน้าจากปอร์โต้ทีมชั้นนำของลีกโปรตุเกส และชาดานอัสมูนอดีตกองหน้าเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กที่ยิงประตูถล่มทลายให้กับลีกรัสเซียก่อนที่จะย้ายมาเล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่นในบุนเดสลีกา เจ้าของสถิติลงเล่นให้กับทีมชาติ 63 นัดถล่มประตูไป 40 ประตูสำหรับชาดานอัสมูน เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ